สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักบอนสีนะคะ ที่อยู่ในตับจังหวัดกันบ้างนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งบอนสีที่อยู่ในตับจังหวัดนี้นะคะ ก็มีหลายจังหวัดนะคะ มีหลายตัวเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีไม่ครบทั้ง 77 จังหวัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะพามารับชมบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่า แดงสุรินทร์นะคะ หรือบอนสีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะ บอนสีแดงสุรินทร์นี้นะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะ สีแดงตามชื่อของเขาเลยนะคะ จะมีพื้นใบเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งฟอร์มกอนี้นะคะ ตอนที่ป้าแต้ ได้มานะคะ เขาก็จะมีหลายใบนะคะ ฟอร์มกอก็ค่อนข้างสวยนะคะ จะแดงทุกใบนะคะแต่ว่า ตอนนี้เขาได้ทิ้งใบไปนะคะ เหลือ2ใบนะคะ แล้วก็กำลังแตกหลอดอีกหนึ่งหลอดนะคะกำลังแตกใบมาอีก1ใบนะคะ เขาทิ้งใบไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใบใหม่นะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับแดงสุรินทร์นี้นะคะ จะมีลักษณะใบนะคะ ที่เป็น ลักษณะก็จะเป็น ใบนะคะ ใบแหลมนะคะ ออกรีนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมี หูของใบนะคะอันนี้มาดูใบนี้นะคะ ใบใหม่นะคะ หูของใบค่ะ จะสูงนะคะ และรอยหยักระหว่างหูนะคะ หยักถึงสะดือนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หยักถึงสะดือแล้วก็ก้านใบนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ และร่างแหที่เป็นสีแดงนะคะ เพื่อนๆนะคะ พื้นใบก็จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้เป็นใบเก่านะคะ พื้นใบจะเป็นสีแดง กระดูกก็แดงนะคะ จะเหลือ ขอบใบเป็นสีเขียวเพียงเล็กน้อยนะคะสำหรับแดงสุรินทร์นะคะ แต่สำหรับใบนี้นะคะ ซึ่งเป็นใบใหม่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เลยยัง มีพื้นใบที่ยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่นะคะ การ กัดสีของบอนสีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแสงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะกัดสีได้ เข้มนะคะ แล้วก็ กัดสีได้เยอะนะคะ เหมือนใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบนี้โดนแสงนะคะ ก็จะกัดสีเป็นพื้นใบสีแดงทั้งใบนะคะ ใบนี้เป็นใบใหม่ค่ะ ก็เลย ยังกัดสียังไม่ทั่วใบนะคะ แต่เส้นกระดูกของเขาก็สีแดงนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีที่อยู่ ในตับจังหวัดนะคะ ที่มีชื่อว่าแดงสุรินทร์นะคะ หรือว่า บอนสีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักบอนสีนะคะ ที่อยู่ในตับจังหวัดนะคะที่ชื่อว่าแดงสุรินทร์นะคะ ก็ลักษณะเด่นของเขาก็คือความเป็นสีแดงนะคะสมกับชื่อของเขานั่นแหละค่ะแดงสุรินทร์นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ สำหรับ บอนสีแดงสุรินทร์นี้นะคะอยู่ในตับจังหวัดนะคะก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ ที่สะสมบอนสีที่อยู่ในตับจังหวัดนะคะ ก็ อยากแนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะ มีโอกาสก็หาซื้อหาเก็บนะคะ สะสมนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งบอนสีในตับจังหวัดนะคะป้าแต้ก็มีอยู่2 3 2 3 4 จังหวัดนี่แหละค่ะ นะคะมีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ คงจะให้ข้อสังเกตนะคะแล้วก็ ประโยชน์และก็ความรู้เกี่ยวกับบอนสีตับจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็หวังว่านะคะ คงจะ ทำให้เพื่อนๆได้รู้จัก บอนสี ที่ มีชื่อว่าแดงสุรินทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคงต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะติดตามรับชมนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามช่องป้าแต้story ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กันนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ